เวทีราชดำเนินคึกคักหลังจับจากเดินเชิญแขกย่านฝั่งธนร่วมชัตดาวน์นักวิชาการปราศัยให้รอดูท่าทีอัยการสูงสุดจะยื่นฎีกาหรือไม่กรณีศาลอุทธรณ์แก้คำพิพากษาจ้างพรรคเล็กลงเลือกตั้งปี สี่เก้า ย้ำรัฐบาลหมดความชอบธรรมหลังปปช.แจ้งข้อกล่าวหาสสและสวสามร้อยแปดคนด้านศูนย์เอราวัณประชุมเครือข่ายพร้อมประจำเจ็ดเวทีใหญ่กปปส.และใช้ บี ที เอส ร่วมเคลื่อนย้ายผู้ป่วย หญิงวัย ห้าสิบเจ็ด ปีจูงควายกลับคอกพลาดท่าถูกควายพุ่งชนใช้เขาขวิดและเหยียบซ้ำบาดเจ็บสาหัสเพื่อนบ้านช่วยนำส่งโรงพยาบาลบอกสาเหตุที่ดุร้ายอาจเกิดจากความเครียดสะสมช่วงปีใหม่ที่ชาวบ้านจุดพลุเสียงดังติดต่อกันหลายวัน ศาลสเปนออกหมายเรียกเจ้าหญิงคริสติน่าพระธิดาองค์เล็กของกษัตริย์ฮวนคาร์ลอสขึ้นให้การต่อศาลในข้อหาโกงภาษีและฟอกเงินซึ่งพระองค์มีหมายจะต้องไปให้การต่อศาลในวันที่ แปด มีนาคมที่จะถึงนี้และนับเป็นครั้งแรกที่พระญาติของกษัตริย์จะต้องขึ้นศาล
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง เซรั่มบำรุงผิวหน้า โปรวาเมดกลูตา